สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเสื้อเข้ารูปมาตรฐานกันนะคะ วันนี้เป็นไซส์ L ค่ะ จากริมกระดาษเราตีลงมาเลยนะคะ เป็นเส้นกลางหน้า จากริมกระดาษด้านบนเราตีมาเลยนะคะ เป็นเส้นคอได้แล้วเราวัดลงมาเป็นเส้นยาวหน้านะคะ เท่ากับ 38 เซน เส้นนี้จะเป็นเส้นเอวนะคะ 38 เซน แบ่งครึ่ง เท่ากับ 19 จะเป็นเส้นอกนะคะ จากเส้นอก แบ่งครึ่ง 9 เซนครึ่ง จะเป็นเส้นบ่าหน้านะคะ38 เซนค่ะ เป็นเส้นเอว แบ่งครึ่ง 19 เซน เป็นเส้นอกนะคะ แบ่งครึ่ง 9 เซนครึ่ง เป็นเส้นบ่าหน้าค่ะ ได้แล้วตีเลยนะคะ เส้นบ่าหน้าค่ะ เส้นอกค่ะ เส้นเอวค่ะ ได้แล้วจากเส้นเอวเราวัดลงมา 20 เซนเป็นเส้นสะโพกใหญ่นะคะ แบ่งครึ่ง 10 เซน เป็นเส้นสะโพกเล็กค่ะ 20 เซนค่ะ 10 เซนค่ะ ได้แล้วตีเลยนะคะ เราจะมาหาคอกันค่ะ จากปุ่มคอนะคะ วัดเข้ามา 6 เซนครึ่งค่ะ 6 เซนครึ่งค่ะ ได้แล้วตีขึ้นมา 7 เซนนะคะ แบ่งครึ่ง 3 เซนครึ่งค่ะ 3 เซนครึ่งค่ะ ได้แล้วตีเป็นเส้นไหล่นะคะ ไหล่อยู่ที่ 40 เซน แบ่งครึ่งเท่ากับ 20 เซน จากจุดนี้วัดเข้ามา 20 เซนนะคะ เป็นเส้นไหล่ ได้แล้วตีเลยค่ะ จากจุดนี้แบ่งครึ่งนะคะ ได้แล้วเรามาหาอกห่างกันค่ะ อกห่างเท่ากับ 18 แบ่งครึ่งเท่ากับ 9 นะคะ อกสูง 20 เรามาดูในจุดนี้นะคะอกห่างเท่ากับ18ครึ่งหนึ่ง เท่ากับ9เราจะทำเกล็ด ครึ่งหนึ่งเท่ากับ9เราบวกไปเซนครึ่งนะคะอันนี้เป็นไซส์ L ถ้าเป็นไซส์ M ก็คือบวก1เซน เราตีลงมาเลยค่ะ จากเส้นสะโพกใหญ่กับสะโพกเล็กแบ่งครึ่งนะคะเท่ากับ5เซน เป็นเส้นปลายเกล็ดค่ะ เกล็ดเราจะอยู่ที่3เซนนะคะข้างละเซนครึ่ง ถ้าเพื่อนๆอยากจะช้อนใต้อกนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเนื้อเราวัดลงมา7เซนค่ะ เป็นจุดนี้นะคะ แล้วก็2เซนครึ่งแบ่งครึ่งนะคะ จะไปเก็บใต้ทรงนิดนึง ได้แล้วเรามาหารอบอกกันค่ะ รอบอกอยู่ที่88เซน บวก10นะคะเพราะว่าเป็นไซส์ L เขาจะมีเนื้อหน่อยๆค่ะให้เขาสวมใส่สบายนะคะ เท่ากับ88บวก10ได้98หาร4นะคะ ได้24ครึ่ง24ครึ่งชิ้นหน้าเราบวก1เซนนะคะเป็น25ครึ่ง วัดเข้ามาเลยค่ะ25ครึ่ง เรามาหาสะโพกนะคะ สะโพก94บวก8นะคะ เท่ากับ102หาร4 25ครึ่งค่ะ บวก1เซนเท่ากับ26ครึ่ง26ครึ่งนะคะ ได้แล้วตีมาเลยค่ะ เราจะมาหาชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังเราก็ตีมาเลยนะคะ เส้นคอ เส้นบ่าหลัง เส้นรอบอก เส้นเอว สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ ได้แล้วเราตีเส้นกลางหลังเลยนะคะ ยาวหลังอยู่ที่ 42 เซน จากเส้นเอวนะคะ วัดขึ้นมาเป็นยาวหลังค่ะ 42 เซนนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้วัดยาวหลังก็ จากเส้นคอก็ขึ้นมาประมาณ 4 เซนนะคะ ได้แล้วเราวัดเข้ามา 7 เซนค่ะ วัดขึ้นมาเซนครึ่งนะคะ จาก จุดนี้เราแบ่งครึ่งไว้ค่ะ อันนี้ 4 เซนเท่ากับ 2 เซนนะคะ เราหาบ่าหลังค่ะ บ่าหลังอยู่ที่ 38 เซน วัดเข้ามาเลยนะคะ 38 แบ่งครึ่งเท่ากับ 19 ตีขึ้นมาเลยค่ะ 7 เซน 7 เซนเป็นกฎนะคะ แล้วเราเอา 2 เซนตรงนี้ค่ะ ที่แบ่งครึ่งไว้ ขึ้นมาเลยนะคะ 2 เซน เราจะหาเส้นไหล่ใหม่ค่ะ ไหล่ 40 ครึ่งหนึ่งก็เท่ากับ 20 นะคะ ได้แล้วตีลงมาเลยค่ะ รอบอก 88 บวก 10 เท่ากับ 98 หาร 4 24 ครึ่งนะคะ ชิ้นหลังลบ 1 เซน ก็เหลือ 23 ครึ่ง วัดเข้ามาเลยค่ะ 23 ครึ่ง สะโพก 94 บวก 8 นะคะ เท่ากับ 102 102 เท่ากับ 25 ครึ่งนะคะ 25 ครึ่งลบ 1 เซนนะคะ เหลือ 24 ครึ่งค่ะ ได้แล้วตีมาเลยนะคะ เราจะมาหาเส้นเอวกันค่ะ เอวอยู่ที่71เซนบวกหลวม3เซนนะคะ เท่ากับ74เซน หาร4ค่ะ18ครึ่ง18ครึ่งชิ้นหน้าบวก1เซนนะคะ เท่ากับ19ครึ่ง ไว้เข้ามาค่ะ19ครึ่ง เกต3เซนนะคะ ได้แล้วติ๊กไว้ก่อนค่ะ ชิ้นหลังนะคะ เราวัดเข้ามา1เซนค่ะ เอว71บวก3เท่ากับ74หาร4 18ครึ่งนะคะ18ครึ่งชิ้นหลังลบ1เซนค่ะก็เหลือ17ครึ่ง บวกเกต3เซนนะคะ ได้แล้วเราติ๊กไว้ก่อนค่ะ เรามาดู2ช่องนี้นะคะ2เซน ชิ้นหน้า3เซนรวมเป็น5เซนค่ะ5เซนเราแบ่งครึ่งนะคะ เท่ากับ2เซนครึ่ง เส้นเก่าเราจะไม่ใช้นะคะ เราต้องการให้เส้นเอวเป็นเส้นเดียวกันค่ะ เรามาหาเกล็ดหลังกันนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้แบ่ง3ส่วนค่ะ20ครึ่ง ก็ ประมาณ6นิดๆ จากจุดที่1นี้นะคะ เราวัดเข้ามา3เซนค่ะ แล้วแบ่งครึ่งเป็นเซนครึ่งนะคะ ตีตรงลงมาเลยค่ะ จากสะโพกใหญ่สะโพกเล็กแบ่งครึ่งนะคะเท่ากับ5เซน เราจะเป็นปลายเกล็ดค่ะ ถ้าเพื่อนๆเอาเป็นเกล็ดเย็บธรรมดาไม่มีคัดไหล่หรือว่าคัดทรงนะคะก็คือเป็นเกล็ดเย็บธรรมดาก็ตีตรงขึ้นมาเลยค่ะ จากจุดบ่าหลังกับจุดอกนี่แบ่งครึ่งนะคะ อันนี้เป็นเกล็ดเย็บธรรมดานะคะ เส้นกลางหลังก็ตีขึ้นมาเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ เราจะมาหาเกล็ดไหล่กันค่ะ เกล็ดไหล่เท่ากับรอบอก88หาร20นะคะ4นิดๆนะคะเราวัดเข้ามาเลยค่ะ เราได้เกล็ดไหล่แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรับเส้นไหล่กันนะคะ เราตัดออกมาก่อนค่ะ ปิดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเอาคอกลมก็ปิดเกล็ดคอไปเลยค่ะ1 เซน เราจะมาหาบ่าหน้ากันนะคะ บ่าหน้าอยู่ที่34 เซน แบ่งครึ่งนะคะ17วัดเข้ามาเลยค่ะ17 เซน เราจะมาหาเส้นไหล่ใหม่นะคะ จากจุดนี้เราตีตรงมาเลยค่ะ ไหล่40 เซนแบ่งครึ่ง เท่ากับ20 เซนนะคะ จากจุดเดิมนี่นะคะจุดกลางหน้าเนี่ย วัดเข้ามาเลยค่ะ20 เซน ได้แล้วตีลงมาหาเส้นบ่าหน้าเลยนะคะ จากบ่าหน้าเนี่ยเราวัดลงมา2 เซน เราจะปิดวงแขนอยู่ที่1 เซนนะคะ ได้แล้วเดี๋ยวเรามาปรับวงแขนเสื้อกันนะคะ ไม่ให้เสื้อหงายหลัง เราทำเป็นฉากเลยค่ะขึ้นมาถึงจุดไหล่นะคะ ได้19ติ๊กไว้ค่ะ เรามาดูชิ้นหลังนะคะ ได้18 ครึ่ง เอา18ครึ่งกับ19มาบวกกันค่ะ ได้37ครึ่งนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ ชิ้นหน้าเราจะตั้งฉากจากเส้นอกขึ้นมาหาเส้นไหล่นี้นะคะ ได้19ชิ้นหลังจากเส้นอกขึ้นมาหาเส้นไหล่นี่นะคะ ได้18ครึ่ง เรานำมาบวกกันค่ะ18ครึ่ง บวกกับ19เป็น37ครึ่ง เราลบด้วย2เซนนะคะ2เซนเป็นกฎค่ะ ลบ2เซนค่ะ ก็จะเหลือ35ครึ่ง เราเอา35ครึ่งมาแบ่งครึ่งนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 17.75 เราวัดขึ้นมาเลยนะคะ 17.75 ได้แล้วติ๊กไว้ค่ะ ชิ้นหลังเราจะขึ้นมาที่2เซน เป็นกฎนะคะ2เซนทุกตัวจะต้องขึ้น2เซนค่ะ ได้แล้วตีเส้นไหลเลยค่ะ เรามาวัดชิ้นหน้านะคะ 17.75 ได้แล้วติ๊กไว้เลยค่ะ เราตีเส้นไหลใหม่นะคะ อันนี้เราปรับไหล่เรียบร้อยแล้วนะคะ เสื้อไม่หงายหลังแน่นอนค่ะ เพราะว่าทางร้านใช้อยู่ ใช้ตัดให้ลูกค้ามากว่า30 ปีนะคะ ตอนนี้เรามาโค้งวงแขนกันค่ะ แพทเทิร์นตัวนี้สามารถนำไปตัดให้ลูกค้าได้เลยนะคะ เราวัดลงมา1เซนนะคะ ชิ้นหลังเราก็วัดลงมา1เซนค่ะ เรามาหาไหล่ใหม่กันนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเอา ตัวนี้คือไม่มีฟองน้ำ ถ้าเพื่อนๆจะ ให้มีฟองน้ำนะคะ จากเส้นที่เราได้เมื่อกี้เนี่ย เราวัดขึ้นมา1เซน ทั้งหน้าและหลังนะคะ เพื่อเพิ่มฟองน้ำนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเอาเป็นแบบคัดไหล่ จากเส้นนี้ก็เป็นเส้นคัดไหล่ขึ้นมาเลยนะคะชิ้นหน้าเส้นเดิม แต่ชิ้นหลังเราจะตีจากจุดนี้นะคะ มาหาเส้นนี้ค่ะ จากตรงนี้ครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นเส้นคัดไหล่ค่ะ เรามาแต่งวงแขนนิดนึงนะคะ ใช้ไม้โค้งแต่งค่ะ เพื่อให้ตรงนี้เขาหายไปนิดนึงเส้นเขาจะได้หวานขึ้นมาหน่อยนะคะเขาจะได้ดูผิวๆตรงนี้ก็จะหายไปนิดนึงนะคะ ได้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ เราจะมีปรับกันอยู่ที่2จุดนะคะคือจุดข้างเอว แล้วก็จุดวงแขนเนี่ยค่ะเพื่อไม่ให้เสื้อหงายหลังนะคะ แพทเทิร์นแม่แบบเนี่ย จะใช้เวลาในการทำนิดนึง แต่ถ้าลูกค้าใส่ออกมาแล้วสวย พอดีตัว คือเข้ารูปเนี่ยแต่สวมใส่สบายนะคะไม่ตึงไม่รั้งเพราะว่าเราปรับข้างนะคะให้เท่ากัน เขาก็จะมาตัดกับเราอีกนะคะแม่แบบตัวนี้เราก็จะสามารถเอามาก๊อปได้เลย ก็จะไม่ได้ใช้เวลานานเหมือนกับตัวแรกนี้นะคะ อันนี้เป็นเสื้อเข้ารูปพอดีตัวเลยนะคะแบบว่า สบายนิดๆเพราะว่า ไซส์ L เนี่ยจะเป็นคนที่มีเนื้อ เราก็เลยบวกอก10 เซนนะคะเพื่อให้เขาสบายนิดนึง ไม่ตึงมาก แพทเทิร์นเนี่ย นำไปใช้ตัดให้ลูกค้าได้เลยนะคะ อันนี้ทางร้านใช้อยู่ค่ะ จากชิ้นหน้าเนี่ยตรงสะโพก เราเอาลงมา1 เซนนะคะ ถ้าเขามีหน้าอกเนี่ยเสื้อมันจะได้ไม่เต๋อขึ้นไป แต่ถ้าเขามีหน้าอกที่ใหญ่กว่านี้ เส้นสะโพกเล็กเนี่ยค่ะ เราตัดได้แยกได้อีก1 เซนนะคะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนชิ้นหลัง ชิ้นหลังเนี่ยเวลาเสื้อเข้ารูป ช่วงตรงข้างหลังเนี่ยเขาจะแบบว่าไม่ค่อยตึง เราจะปิดช่วยเขานิดนึงนะคะเพื่อให้เขาตึงดูเรียบสวยค่ะ จากเส้นเอวเราวัดลงมา1เซนนะคะ เราจะปิดตายค่ะ เพื่อให้ส่วนนี้เขาดูตึงๆแบบเรียบสวยนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะดู ไซส์ที่เล็กกว่านี้อันนี้เป็นไซส์ L ถ้าไซส์เล็กกว่านี้ก็เป็นไซส์ M นะคะเพื่อนๆเข้าไปดูได้ที่ EP 26 นะคะ เพราะว่าอกจะบวกน้อยกว่านี้ค่ะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ เราปิดในส่วนนี้เสร็จแล้ว เรามาเปิดในส่วนนี้นะคะเพราะว่าเขาจะมีก้น เปิดอยู่ที่1เซนค่ะ เราปิดไป1เซนแล้วก็มาเปิด1เซนนะคะ สำหรับแขนที่จะมาเข้ากับเสื้อตัวนี้นะคะ อยู่ที่ EP 29 ค่ะเพื่อนๆตามไปดูได้เลยนะคะ สำหรับเสื้อมาตรฐาน ไซส์ L เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรฝากไว้ใต้คลิปได้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ